มาละ วีแปลงร่าง ระเบิด ulti ดูมันแปลงร่างมันก็ไม่สู้ครับไอ้โง่กระจอกทุย โคตรไก่อ่ะใครวะเนี่ยนี่แล้วนะครับอุ้ยเชี่ยกูแตกก่อนเชี่ย อย่าพูดนะอย่าพูดเด็ดขาดอย่าห้ามพูดเด็ดขาด ร้าน DogBux Shop นะ อย่าพูดนะ มีอยู่จริง <coughs> มีบริการขายไก่ตัน และรับฟาร์มแบบต่างๆเช่น Blox Fruits King Piece แถมยังมีบริการเติมเกมออนไลน์ถูกๆเช่น Free Fire ROV Valorant แถมยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบเซิร์ฟเวอร์ VIP และกดผลกด game pass map ต่างๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการ DogBux Shop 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 Shop
เธอเธอ รหัสเค้าโดนแบน
งั้นเหรอแนะนำร้านนี้เลย Dido Shop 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 ร้านบริการขายไก่ตันจำนวนมากการันตียอดขายมาแล้วมากกว่า 10,000 ID มีตั้งแต่ราคา 30 บาทจนถึง 200 บาท เอายังไม่ไปซื้ออีกอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับวันนี้พี่จะมาเล่นผลพระบวกเผ่า V4 ก็คือเผ่ามิง V4 นะทุกคนไม่ใช่เผ่าฟิตแมน V4 นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะขอไปสุ่มกันนะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่า ขอหน่อยเฮอเผ่ามิงจงเจริญเย็ดแม่ได้เผ่าสกายเบียร์ตอนนี้พี่มี gem อยู่ 15,000นะครับทุกคน 15,000 18,000เมื่อกี้ ปึ๊บเผ่าอะไรวะเผ่ามนุษย์เหรอโอ้มันไม่ออกอ่ะโคตรขี้เกียจฟาร์ม gem ใหม่เลยดูดิ นี่ไงนี่ไงได้เผ่ามิงแล้วนะครับทุกคนได้ทุกคนพร้อมไปดูแล้วว่ามันจะโกงขนาดไหนนะทุกคนก็ไปดูกันเลย let's go แล้วก็ส่วน stat ที่พี่อัพนะทุกคนโอ้ไม่ใช่ดิ stat ที่พี่อัพพี่เล่นสายดาบนะครับทุกคนคือมันยังไม่ตันเลยนะพี่อัพนะมาครับทุกคนจะไปดูนะว่าใครจะเป็นเหยื่อคนแรกอันนี้ในเซิร์ฟมีใครบ้างช่างเหมือนทุกคน แล้วก็ไปเปิดเลยดีครับเปิดเลยเย็ดเม่เปิดไม่โดนโอ้พี่โดนเปิดแทน เป็นหนึ่งนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้นะทุกคนให้แบบ อันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เราได้ skill แปลงร่างนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ขอฟันเอา damage เฉยนะปึ๊บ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 โอ้จะตายจะตายตายตายทำไมมันแรงเลยเนี่ย ทุกคนจะได้แล้วจะได้แล้ว ทุกคนได้แล้วได้แล้วเราก็เปิดเผาแล้วตัววีตูมเราจะมาดูความโกงนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูนะดูนะอันนี้คือพี่หนึ่งหนึ่งกับเผ่าอะไรเนี่ยเผ่าสกายเหรอ ดูมึงจะโกงขนาดไหนใครจะโกงกว่าใครนะทุกคนเราจะไปดูนะครับทุกคน เชี่ยกูแตก โห โดนลุม2-1มาโดน skill แปลงร่างคือของมันหมดแล้วนะแต่พี่ขอนี้ก่อนนะมันค่อยโกง แล้วมันจะแปลงเป็นอันนี้เพื่ออะไรอ่ะเอาดิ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  เอาดิเอาดิครับเอาดิมึงไม่ได้ฮิวได้ตลอดนะน้องชาย คิดถูกคิดใหม่นะมันพระไอ้ฟีนิกซ์มันไม่ได้ฮิวตลอดนะมันมี skill ตัดมันก็ฮิวได้ไอ้โง่กระจอกทุยแตกครับไอ้โง่ ยังไม่ทันนี้เลยอ่ะมันแตกเลยทุกคนดูดิตอนแรกพี่เท้า1-1มันบอก1-0ได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันจะมาอีกทุกคนมันมาอีกมันมาอีกมันมาอีกพี่จะได้เผ่า V4 ไหมเนี่ยพี่จะได้เผ่า V4 ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ skill ทุกคน เดี๋ยวรอมันอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยนั่นพี่โดนลุมอ่ะแล้วใครมาลุมพี่วะ ยัดแม่ผลพระทำไมยังโดนลุมบ่อยเลยวะแต่พระมันก็โกงจริงนะทุกคน นี่ไงนี่ไงมาละมาละ วีแปลงร่าง ระเบิด ulti เชี่ย เอาดิเอาดิเหมือนมันฮิวได้เอาดิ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  เอาดิเอาดิครับเอาดิ เหมือนมันฮิวได้อะเอาดิเหมือนมันเก่งอะ เหมือนมันฮิวได้อะเอาดิเอาไอ้นี่ก็ได้นะทุกคน ไม่ไหวกับมันละไม่ไหวกับมันละ มันมาทำอะไรพี่วะเอาดิเอาดิใครวะเนี่ยทุกคนเอาดิ เอาดิเอาดิคือไปไหนไม่รอดนะทุกคน คือบอกเลยครับคืออันนี้คือ skill หนีไม่ได้นะดูนะมันแปลงร่างดูมันแปลงร่างมันก็ไม่สู้ครับไอ้โง่กระจอกทุย โคตรไก่อะใครวะเนี่ย อุ้ยมันออกจากเกมแล้วใครวะเอาดิเอาดิคือผลฟ้ามันตีฟรีนะครับทุกคนไล่ตีโคตรฟรีอ่ะดูดิ <laughs> แตกหนึ่ง easy ทุกคนโคตร easy อ่ะผล ผลพระบวก บวกอะไรนะไออะไรนะ บวกอันเนี้ยเผ่า V4 คือบอกแล้วโคตรโกงนะทุกคนคือโกงจริงๆนะดูดิ อันนี้คือพี่เล่นสายอันนี้นะทุกคนสายพายุใหญ่ๆนะดูดิโกงจะสัตว์โคตรน่าเกลียดนะครับทุกคนใครโดนไปนี่คือแบบน่าเกลียดนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเล่นบวกกับเผ่าอันนี้น่าจะโกงกว่านี้อีกนะทุกคนบวกเผ่าไซบอกนะแต่อันนี้คือมันก็โกงอยู่แล้วนะทุกคนทำให้ศัตรูเดินไปไหนไม่ได้อันนี้คือตันแล้วนะทุกคนอันนี้คือตันแล้วนะ อันนี้คือตันแล้วนะครับทุกคนอันเนี้ย มาทุกคนตอนนี้มีคนจะ1-1กับพี่แล้วนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บอันนี้คือเผ่าเขายังไม่มีสีนะเห็นใช่จริงๆด้วยเห็นไม่มีหางนะเขาใช้เผ่ามิ้งเหมือนพี่กับพี่นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บเราต้องวัดเชิงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือพี่พีเล่นสายนี้ไม่ค่อยเก่งนะพี่ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะเดี๋ยวพี่จะให้เขาตีก่อนนะครับทุกคนเนี่ยเขาจะใช้ combo เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเราก็ต้องอันนี้ครับทุกคนวัดเชิงนะโอ้ยก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ เราต้องตีครับตอนนี้คือ น้องเขาน่าจะตีเอานี้แล้วนะครับอุ้ยเชี่ยกูแตกก่อนเชี่ย ไอเนี่ยมันเล่นผลทรายมันจะทำให้รอให้พี่ติด skill เห็นไหม มันก็จะใช้เนี่ยเห็นไหมมันรอให้พี่ติด skill พี่ไม่อยากแปลงพาร์ทตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องรอก่อนครับทุกคน คือน้องตอนนี้คือ น้องเขารอ skill อันนี้นะครับทุกคน skill ทรายนะทำให้จับพี่ได้แล้วก็น้องเขาก็ combo นะ ดูแบบผลทรายแล้วเล่นดูดิ เห็นไหม คือ ไม่ได้ก็ไร้ผลครับทุกคนอันนี้คือไร้ผลนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือ ใจเย็นๆครับทุกคนแล้วก็แปลงเป็นพาร์ทเลยฟันเลยครับเพื่อที่ได้ skill ตอนนี้น้องเขาน่าจะยังไม่มี skill นี้ครับทุกคน ปึ๊บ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 โซ teleport หนีหนีหนี คือพระคือโดนทีเดียวคือเอาให้สุดนะทุกคน เราต้องไล่เอาให้สุดครับทุกคนเนี่ยดูดิ มาคือน้องเขาน่าจะหนีพี่ไปไหนไม่ได้นะทุกคนปึ๊บปึ๊บ ดูดิ ผลพระฆ่าตายยังได้อ่ะดูดิน้องเขาหนีแตกหนึ่งสวยไม่สวย <laughs> คือมันโกงจริงนะครับทุกคนคือผลพระถ้าเล่นเป็นจริงๆนะคือลากค่าหัวตั้งแต่ค่าหัว2.5 ล้านยัน30 ล้านยังได้อะทุกคนแต่ว่าน้องบางคนก็จะโดนด่านะทุกคนเพราะว่าผลพระแบบมันน่ารำคาญนะคือมันถึกด้วยนะทุกคนบวกกับเผ่ามิง V4 บวกกับโยรุหรือหมัดอิเล็กโตนะทุกคนคือตีเร็วบวก ตอนแปลงร่างเผ่า V4 สามารถใช้ปืนพิษอะไรก็ได้ครับทุกคนคือมันโกงจริงนะครับทุกคนดูดิ โคตรโกงอ่ะโกงจัดๆเลยอ่ะ มาทุกคนตอนนี้พี่ย้ายมาอีกเซิร์ฟนึงนะเห็นคน PVP กันด้วยแล้วพี่ก็หิวค่าหัวด้วยทุกคนโอ้ยใช่ๆเหมือนกูจะโดนแล้วก็ตุ้มๆไอ้เชี่ยกูมากูก็โดน เชี่ย พี่มาพี่ก็โดนกูไม่น่ามารับตีนเลยอ่ะ เย็ดเย็ดกูโดนกูโดน คือเหตุผลที่พี่ไม่อยากสู้เขานะพี่จะทำให้แบบเขาตีแล้วก็พี่ตีเขานะทุกคนเพื่อจะได้ skill แปลงร่างนะแล้วกูก็ได้แล้วด้วยแล้วกูก็มาแปลงไอ้เหี้ยเลือดเหลือ 2,000 ทุกคน เอาดิเอาดิแล้วก็มาแปลงแล้วทุกคนปุ๊บปุ๊บ เราต้องเล่นผลเล่นอะไรก็ได้ครับทุกคนปุ๊บปุ๊บ บวกเผ่ามิงนะครับคือจะไม่มีใครสามารถหนีออกอันนี้อยากได้เราครับทุกคนเห็นไหมแตกหนึ่งแล้วเห็นไหมคือมันโคตรง่ายนะดูดิ นี่เนี่ยคือเราไล่ตามบวกอันนี้ครับตุ่ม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 เห็นไหม คือมันโคตรง่ายครับ แตกหนึ่งแตกสองแตกละมาไอ้นี่ผลนี่หรอ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ คือเล่นบวกปืนพิษก็ได้ครับทุกคนเนี่ยคือศัตรูหนีไม่ได้อะ แตกโคตรไว โอ้ยมันแตกแล้วโคตรไวอ่ะทุกคนดูดิค่าหัวพี่อ่ะ11.5 ล้านแล้ว ใครเล่นนี่ถือว่าโกงนะผู้คนโกงอย่าจัดเลยนะไอ้พวกพายุเนี่ยดูดิ คือโคตรโกงอ่ะแต่มันจะน่าเกลียดหน่อยนะทุกคนบางทีก็โดนคนอื่นด่านะครับว่าแบบไอ้เหี้ยเล่นผลพระน่าเกลียดว่ะขี้โกงแบบนี้นะทุกคน เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับถ้าน้องชอบคลิปนี้น้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะครับสำหรับพี่ก็ขอตัวลาที่นี่แหละครับบ๊ายบาย